สวัสดีครับทุกคนครับขออนุญาตต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MONEY MHEE นะครับวันนี้เรามีตัวของหุ้นกู้อีกตัวหนึ่งมาแนะนำในเดือนของกรกฎานี้แล้วกันนะครับเป็นหุ้นกู้ของทางอสังหาริมทรัพย์ทุกคนเรียกว่าเป็นอาจจะเป็นแบรนด์ที่ พูดว่าน้องใหม่ได้ไหมจริงๆก็ ไม่ใหม่มากแต่ก็อาจจะแบบไม่คุ้นกับหลายๆคนแล้วกันนะครับวันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกันเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับกับบริษัทของ BRITANIA นะครับเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่มาใหม่ประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับหลายคนก็รู้จักบางคนก็ยังไม่รู้จักนะครับเพราะว่าตัวนี้เองมีข้อมูลในตลาดหุ้นด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมา พารู้จักก่อนแล้วกันว่าคืออะไรนะครับตัวของ BRITANIA เองนะครับเป็นบริษัทที่ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ประเภทแนวราบทุกคนเขาว่าแนวราบคืออะไรนะครับแนวราบก็คือเป็นประเภทที่แบบหมู่บ้านจัดสรรนั่นแหละทุกคนคิดง่ายๆนะครับคือมันจะมีแนวดิ่งกับแนวราบเนอะถ้าเกิดแนวดิ่งทุกคนให้เราเข้าใจว่าเป็นพวกแบบอาคารสูงอย่างเช่นคอนโดมิเนียมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอาคารสูงอาคารชุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแนวราบเนี่ยก็คือว่าเป็นที่ดินใหญ่ๆนะครับแล้วก็เขาพัฒนาเป็นโครงการแบบมีบ้านเดี่ยวมีของคลับเฮาส์มีส่วนกลางอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เป็นพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแบบ โซนอยู่อาศัย living ละกันนะครับซึ่งตัวนี้เองนะครับมีแบรนด์ที่อยู่ภายใต้ของ BRITANIA เนี่ย4แบรนด์ด้วยกันนะครับก็คืออาจจะคุ้นๆกับหลายคนนะแต่ผมยังไม่รู้จักนะครับพาไปรู้จักนะครับก็จะมีตัวของไบรตันนะครับแล้วก็จะมีตัวของ BRITANIA เองแล้วก็มีแกรนด์ BRITANIA แล้วก็จะมีตัวของเบลกราเวียก็คืออย่างผมเนี่ยผมก็ค่อนข้างรู้จัก BRITANIA ประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าสนใจพวกกลุ่มอสังหาอยู่แล้วประมาณหนึ่งนะฮะอ่ะมาทุกคนก็รู้จักกับข้อมูลบริษัทเบื้องต้นกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูข้อมูลของงบการเงินในตัวของเว็บตลาดทรัพย์ก่อนแล้วกันนะครับนะปะดูด้วยกันครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวของเว็บ set.or.th นะครับของทางบริษัท BRITANIA จำกัดมหาชนนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันแล้วกันนะครับแล้วก็ผมขออนุญาตออกตัวก่อนเลยกันนะครับว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนนะครับผมไม่สามารถนำการลงทุนให้ท่านได้นะครับแล้วก็ไม่มีใบอนุญาตด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะแค่มานั่งอ่านแล้วก็นั่งแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับ ว่าเป็นยังไงนะแล้วก็ทุกคนก็ลองไปคิดตัวเองแล้วกันนะครับอ่ะมาดูก่อนผมก็ดูกันเลยจากตัวของสินทรัพย์นะครับผมก็เห็นแล้วว่าตัวของเนี่ยมันค่อนข้างเพิ่มขึ้นนะผมค่อนข้างโอเคกับ 7,000 9,000 12,000 19,000 แล้วก็ 20,000 นะครับแต่ว่าหนี้สินก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เองนะครับหนี้สินกับสินทรัพย์ผมว่ามัน cover กันอยู่ผมว่ามันค่อนข้างโอเคกับผมเองนะฮะมาดูตัวของรายได้กันต่อรายได้ 2,000 3,000 5,000 5,000 1,000 ก็ โอเคนะผมว่ามันก็ไม่ได้เยอะมาก นะครับก็ถือว่าแบบเป็นค่อนข้างแบบคงที่แต่ว่าปีนี้อาจจะลดลงหน่อยเพราะว่าอสังหาเองมันค่อนข้างชะลอตัวเนื่องจากว่าตัวของดอกเบี้ยอะไรแล้วก็หนี้เสียมันค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มาดูตัวของกำไรสุทธิต่อนะครับกำไรนะครับ300 600 1,400 1,100แล้วนี่เหลือ300คือเรียกว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้เองนะครับยุคของกำไรอาจจะลดลงเพราะว่าต้นทุนทุกอย่างมันขึ้นนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นค่าแรงค่าวัสดุอะไรก็แต่ต้นทุนมันขึ้นนะครับแต่ว่าราคาขายจะขึ้นได้ไม่มากเพราะว่าตัวของค่าใช้จ่ายเองทุกวันนี้มันค่อนข้างเยอะเนอะนะครับแล้วก็ตัวของธนาคารเองค่อนข้างปล่อยกู้ยากประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูกันต่อตัวของอัตรากำไรสุทธินะครับอยู่ที่ ต่อมาดูตัวของ ROA ROE กันต่อผมมองค่อนข้างสูงนะในอสังหานะครับเนี่ยประมาณสัก3เฉลี่ยประมาณ25 ได้นะ 25% ของ ROE แล้วก็ ROA อยู่มาสักเฉลี่ยประมาณ 9-8 นะครับ อัตรากำไรสุทธินะครับอยู่ประมาณสัก 20% โอ้ยไม่น้อยนะ สวยเลยครับผมคือเป็นตัวที่สวยมากนะครับตัวของ อัตราปันผลนะครับตอนนี้มีปีก่อนอยู่ที่ 8% นี้อยู่ 15% แต่ทุกคนอย่าบอกอย่าไปเอาตัวเลขนี้ในการอ้างอิงนะเพราะว่าเขาเอาราคาปัจจุบันนะครับแล้วก็ไปคิดกับปันผลในปีก่อนคือปีนี้ผมมองว่าปันผลน่าจะลดลงเนื่องจากว่าตัวของกำไรมันลดลงนะครับรายได้ก็ลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเอาตัวนี้มาคิดไม่ได้นะอ่ะ โอเคนะครับแล้วก็ดูข้อมูลเบื้องต้นบริษัทแล้วนะครับที่เดี๋ยวเราไปดูกันต่อแล้วกันว่าหุ้นกู้ที่เขามาขายเนี่ยมีอะไรกันบ้างทุกคนไปดูด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหุ้นกู้ของทาง BRITANIA จำกัดมหาชนนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่1ของปี2567นะครับชนิด ระบุชื่อผู้ถือไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันแล้วก็มีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับมี2ชุดด้วยกันทุกคนนะครับมีหุ้นกู้2ปีอัตราดอกเบี้ย 4.85 ถึง 5% เยอะนะเยอะอยู่นะครับ อายุ3ปีอยู่ที่ 5.25% ต่อปีจ่ายทุก3เดือนทุกคนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัวนี้เองนะครับอัตราความน่าเชื่อถือของบริษัทและหุ้นกู้อยู่ที่ BBB+ ตัวของ Stable จัดอันดับวันที่23 เมษายน 2567 นะครับก็เป็นแรงค่อนข้างสูงนิดนึงกลางๆแหละกลางกลางค่อนสูงละกันนะครับแล้วก็ ตัวของผลตอบแทนผมมองว่า 5% ไม่น้อยนะแต่ถ้าเกิดว่าบางคนมองว่าแบบอยากถือหุ้นเขาได้ปันผลดีกว่าก็แล้วแต่แต่ว่าอย่าลืมว่าตัวของราคาหุ้นมีความผันผวนจากราคาของตลาดค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าตัวหุ้นกู้นี้เองอาจจะไม่ต้องมีความเสี่ยงเรื่องตรงนั้นนะแล้วก็ได้รับดอกเบี้ยเป็นแบบ 5% การันตีเนาะทุกคนก็ลองดูแล้วกันว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะครับถ้าเกิดบางคนมองว่ารับความเสี่ยงได้อยากจะลองซื้อราคาหุ้นแล้วก็เชื่อว่าธุรกิจนี้จะไปได้ต่อนะครับก็สามารถไปรับผลตอบแทนกันได้แล้วก็ เอาตัวของ Capital Gain ของตัวหุ้นก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดบางคนมองว่าไม่อยากจะเสี่ยงต้นทุนไม่อยากจะเสี่ยงแบบในเรื่องของแบบราคาซื้อหุ้นเนาะก็แนะนำว่าซื้อเป็นตัวของหุ้นกู้แล้วก็รับดอกเบี้ยทุกปีทุกเดือนเนี่ยอาจจะดีกว่าก็ได้นะครับอ่ะมาดูต่อตัวนี้นะครับเขาคาดว่าจะเปิดจองซื้อวันที่ 9-11 กรกฎาคมนี้ก็อีกประมาณสักพักหนึ่งเนอะอีกไม่กี่วันนี้แหละนะครับจองขั้นต่ำ 100,000 บาทแล้วก็ทวีคูณครั้งละ 100,000 บาทนะครับขายแก่ประชาชนทั่วไปนะครับทุกท่านสามารถติดต่อจากทางบริษัทที่ ลงทุนได้เลยนะครับว่าใช้บริษัทอะไรอยู่ผมดูของกสิกรอยู่นะครับแต่ว่ามีของกรุงไทยก็มีหลายบริษัทที่แบบเป็นผู้แทนหุ้นกู้ของ BRITANIA นะครับแล้วก็อันดับความเสี่ยงอยู่ที่ประมาณ5จาก8ก็มองว่าไม่ได้เยอะมากนะครับเป็นธุรกิจอสังหาก็ยัง เรียกว่าเป็นหนึ่งในปัจจัย4นะที่อยู่อาศัยนะครับก็ยังเป็นที่ต้องการแต่ยอมรับอย่างหนึ่งว่าตัวของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีผู้เล่นค่อนข้างเยอะในตลาดเนาะแล้วก็มีแบบทั้ง local developer ด้วยก็คือเรียกว่าอาจจะเป็นบริษัทเล็กๆที่ไม่ได้อยู่ในตลาดทรัพย์เนอะแต่ก็มีการพัฒนาอสังหาเพื่อจะมาขายก็เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นธุรกิจที่ ค่อนข้างเยอะละกันในตลาดมีคนทำเยอะแล้วก็มีคู่แข่งสูงนะครับอ่ะ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงคร่าวๆประมาณนี้นะครับยังไงขอบคุณมากที่ติดตามนะครับยังไงข้อมูลอันไหนผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยด้วยกันนะครับยังไงฝากช่องของ MONEY MHEE ด้วยนะครับนะฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วผมลงคลิปจะได้แจ้งสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์มาทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคนนะฮะ